ช่วง Expert Online สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว หลักสูตรอาลีบาบานำเข้าส่งออก พร้อมศึกษาดูงานจริงในประเทศจีน ซี แอล ซี Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ ซี แอล ซี บี ซี Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี อาร์ Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
หลักสูตรการสัมมนาเชิงปฏิบัติการพร้อมศึกษาดูงานจริงณประเทศจีนแบบนี้พลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเปิดให้จองด่วนสำหรับทริปต่อไปแล้วค่ะ ทริปนี้ไปหลายเมืองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงเซินเจิ้น กวางโจว ฝอซาน และพิเศษสุดๆเลยค่ะ พร้อมดูงานสองงานแฟร์ใหญ่ เริ่มเดินทาง
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ค่ะ
ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จำนวนจำกัดเพียงแค่ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นค่ะ ภายในเดือนนี้สนใจโทรด่วนเลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Expert Online กับผมSatapolCEO ครับ ตอนนี้ผมจะมาพูดเรื่องราวของ YouTube ต่อนะครับสำหรับนักครีเอเตอร์ทั้งหลาย สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องทำความรู้จักเราเรียกว่าฟังก์ชัน YouTube Analytics ครับ เป็นหน้าหลังบ้านนะครับ หน้า YouTube Analytics เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ เป็นตัวบ่งบอกสถานะว่าขณะนี้สถานะของช่อง YouTube ของเรามีอย่างไรบ้าง มีอัตราการเข้าชมเท่าไหร่ มีอัตราการเติบโตเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ YouTube เองเนี่ยเปิดฟังก์ชันพิเศษครับ เขาเรียกว่า Analytics แบบ Real Time สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าคลิป YouTube ที่เราอัพขึ้นไปในช่องนั้น มีผู้ชมเท่าไหร่นะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพื่อช่วยในการวางแผน เราไปดูรายละเอียดของฟังก์ชัน Analytics กันครับ ไปครับ เอาละครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักเมนูที่สำคัญก็คือเมนู Analytics เป็นเมนูที่สำคัญสำหรับคนที่ทำ YouTube Partner Program นะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนมาที่หน้าช่องท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถมาที่หัวมุมเมนูด้านบนนะครับ ในบริเวณตรงนี้นะครับ ไปที่เครื่องมือจัดการวิดีโอครับผม หลังจากนั้นเราก็คลิกที่เครื่องมือจัดการวิดีโอนะครับ ระบบก็จะส่งมายังหน้าหลังบ้านหรือว่าหน้าจัดการนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมจะพาท่านไปที่หน้า Analytics ครับผม หน้า Analytics มีหน้าที่สำคัญอะไรนะครับ Analytics จะเป็นหน้าที่บ่งบอกนะครับ เรื่องของภาพรวมการสร้างรายได้ของทั้งช่องของ YouTube ของท่าน ว่ามีรายได้แบบไหน มีอัตราการเติบโตเช่นใดนะครับ เราไปทำความรู้จักเมนูที่สำคัญในหัวข้อ Analytics กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อท่านเข้ามาเว็บหน้าหลังบ้านแล้วนะครับ ให้ท่านไปเลือกเนื้อหาที่จะวิเคราะห์นะครับ หรือถ้าเราไม่เลือกเนื้อหาก็จะเป็นการวิเคราะห์ภาพรวมของทั้งช่องนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องกำหนดนะครับ ให้มากำหนดที่หัวข้อตรงนี้นะครับ ก็คือให้มากำหนดเป็นเดือนนี้นะครับ ก็คือเดือนที่ท่านทำอยู่นั่นเองนะครับ ระบบก็จะอัปเดตข้อมูลเป็นข้อมูลอัตโนมัตินะครับ ส่วนเมนูที่สำคัญถัดมานะครับ ก็คือเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ที่โชว์ในส่วนนี้ก็จะเป็นการโชว์ประสิทธิภาพนะครับ ว่าประสิทธิภาพเรื่องของการดูนะครับ เป็นยังไงนะครับจำนวนนาทีที่ดูนะครับจำนวนรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ การมีส่วนร่วมนะครับ ก็คือมีการคอมเมนต์ไหมนะครับ ชอบหรือไม่ชอบวิดีโอที่เราอัปเดตไป มีความคิดเห็นใต้วิดีโอหรือไม่ มีการแชร์วิดีโอเราต่อหรือเปล่า หรือเขามีการเพิ่มช่องของเราเป็นรายการโปรดเขาหรือไม่นะครับ แล้วก็อัตราการเติบโตของสมาชิกเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของเมนูด้านถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการฟีดวิดีโอ สิบ อันดับแรกนะครับ ขึ้นมาที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ในส่วนด้านซ้ายมือนั้นก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าวิดีโออะไรนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับ ส่วนที่สองนะครับลำดับต่อไปก็คือเรื่องของจำนวนการดูครับ ถัดมานาทีดูโดยประมาณนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือรายได้โดยประมาณนั่นเองนะครับ ซึ่งรายได้นี้นะครับจะดีเลย์สามวันนะครับสำหรับอัตราการคลิกนะครับ เช่นวันนี้มีอัตราการคลิก หนึ่งพัน ครั้งนะครับ รายได้จะมาแสดงในส่วนนี้ต้องใช้เวลาอีก สามถึงสี่ วันโดยประมาณนะครับ ในส่วนของหัวข้อประชากรนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคลิปวิดีโอของเรานั้นถูกไปแสดงที่ใดบ้างนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่าถูกไปแสดงในสหรัฐอเมริกาในออสเตรเลีย สหราชอาณาจักรและเยอรมนี และส่วนของช่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผู้ชมส่วนใหญ่ก็คือผู้ชายก็คือมีสัดส่วนสูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเมนูที่สำคัญใน Analytics ภาพรวมนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะแบ่งปันกับผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็ดูก็คือหัวข้อการดูรายได้นั่นเองนะครับ ก็เราคลิกมาที่การดูรายได้นะครับ ในหัวข้อการดูรายได้นั้นนะครับ ก็จะเป็นการประมาณนะครับรายได้ในช่วงของ สิบ วันที่ผ่านมานะครับ โดยมีกราฟแสดงเป็นสถิตินะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่าช่องนี้นะครับมีอัตราการเติบโตของรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเองนะครับมาที่เมนูด้านซ้ายนะครับ เรายังสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ ก็คลิกที่สัญลักษณ์รูปโลกด้านซ้ายมือนะครับว่า คลิปของเรานะครับไปแสดงณประเทศอะไรนะครับยังคลิกดูตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับ เอาละครับเมนูถัดไปนะครับก็คือเมนูประสิทธิภาพของการโฆษณานั่นเองครับ เมนูประสิทธิภาพของการโฆษณานั้นมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้ทราบว่าผู้ที่มาลงโฆษณาในช่องของเรานั้น เขาเสนอราคาให้หรือว่าเขาเรียกว่าให้อัตราโฆษณาเราเท่าไหร่นะครับ เราก็คลิกแล้วก็มาอย่างส่วนตรงนี้นะครับ โฆษณาแบบ Display จำได้ใช่ไหมครับ ผมเคยเล่าให้ฟังว่าโฆษณาที่จะมาปรากฏในช่อง YouTube ของเรานั้นแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักก็คือแบบ Display แบบที่ สอง ก็คือ True View In Stream จำได้ใช่ไหมครับ Display ก็คือเมื่อเราเปิดคลิปวิดีโอแล้วนะครับ มีแบนเนอร์วิ่งเข้ามาด้านล่าง หรือแบนเนอร์ที่โชว์ด้านขวามือ อันนั้นคือเราเรียกว่า Display นะครับ ในที่นี้นะครับเขาจะยกตัวอย่างมีผู้เสนอราคาให้เรา ศูนย์จุดเก้าห้า เซนต์นะครับ ต่อการคลิก หนึ่งพัน ครั้งนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับก็มีการคลิกถึง ห้าพันสามร้อย ครั้ง ทำให้ช่องนี้มีรายได้ ห้า เหรียญกว่านั่นเองนะครับ ในส่วนของโฆษณาแบบ True View In Stream นะครับ True View In Stream ก็คือก่อนที่เราจะชมวิดีโออะไรนั้นมีคลิปโฆษณาขึ้นมาก่อนนะครับ ในช่องนี้นะครับมีอัตราการเสนอ True View In Stream ก็คือ สาม เหรียญสี่สิบเก้า เซนต์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอัตราการเข้าชมแล้วถึง เก้าร้อยสี่ ครั้งนะครับทำให้ช่องนี้นะครับมีรายได้จากการเล่นโฆษณา True View In Stream สาม เหรียญกว่า อย่างนี้เป็นต้นครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่สำคัญนะครับในการสร้างรายได้นะครับ ถัดมานะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราจะทราบได้ทันทีเลยนะครับว่าประเทศไหนบ้างนะครับที่ให้ราคาโฆษณาของเราสูงสุดนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนะครับ พื้นที่ที่ถูกไฮไลท์สีเข้มๆนะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับก็จะมีประเทศเม็กซิโกนะครับเสนอราคาการลงโฆษณาแบบ True View In Stream ให้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญก็คือประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับต่อการเล่นโฆษณา หนึ่งพัน ครั้งหากโฆษณาของเราไปแสดงในประเทศเม็กซิโกนะครับอันนี้แหละครับก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่ทำช่องรับรายได้ในการไปประเมินว่าเราควรจะมีทิศทางอย่างไรในการบริหารช่องเอาละครับตอนนี้ก็จบแล้วในคราวหน้าผมจะมาแนะนำอะไรนั้นติดตามรับชมได้ในช่วงต่อไปครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Analytics นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักครีเอเตอร์นะครับ ท่านสามารถนำข้อมูลที่ท่านวิเคราะห์นะครับ ที่ท่านไปศึกษาข้อมูลไปวางแผนในการสร้างคอนเทนต์หรือสร้างคลิปวิดีโอของท่านนะครับ ท่านจะได้รู้ทิศทางและก็แนวทางในการทำไงล่ะครับ วันนี้นะครับนอกจากที่ผมจะมาแบ่งปันเรื่องราวแล้ว ผมอยากจะให้ท่านได้ไปชมบรรยากาศสำหรับนักเรียนหรือผู้ที่สนใจในช่วงที่ผ่านมาว่าเขารู้สึกกันยังไง และเขาเห็นโอกาสอะไรในธุรกิจ YouTube นะครับ ไปติดตามกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปานพิมพ์นะคะ ก็ทำธุรกิจส่วนตัว รู้จักอาจารย์จากผ่าน YouTube การสอนอะไรของอาจารย์น่าสนใจ แล้วก็เลยทดลองมาเรียน
ป๊อปนะครับ มาจากบริษัทดูทีวีมีเดียครับ ก็วันนี้ผมก็อยู่ฝ่าย production เรื่องของเอ่อเงินเงินทองทองนะครับ ก็วันนี้มาที่นี่มาเอ่อ YouTube Partner ก็ได้อะไรไปเยอะเลยนะฮะ รู้สึกเป็นแรงบันดาลใจในการหาตังค์ในช่องทางใหม่ๆ อาจารย์ให้ความรู้ดีมากครับ มีเทคนิคที่ดีมาก เข้าใจง่ายมากเลยครับ ครับพี่ๆก็ดูแลดีมากเลยครับ วันนี้ประทับใจมากครับ YouTube ตอนนี้กำลังบูมมากเลยนะฮะ การสร้างรายได้ การเชื่อมโยง partner อะไรกันนี่ มันไหนๆก็มาแล้วฮะ YouTube Thailand อยากให้รู้กันเยอะๆครับ
ชื่อส้มนะคะธุรกิจที่ทำอยู่ในตอนนี้นะคะเป็นธุรกิจเสื้อผ้าค่ะแบบออฟไลน์แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามผลิตภัณฑ์รักษาผิวหน้านะคะ โดยเป็นผลิตภัณฑ์แบบครีมค่ะแล้วก็ในวันนี้นะคะที่มาเรียน รวยด้วย YouTube นะคะก็ โค้ชที่โค้ชที่นี่นะคะก็เอาใจใส่ดีค่ะดูแลได้เป็นอย่างดีเราประสบปัญหาตรงไหนท่านก็สามารถอธิบายตัวต่อตัวแบบว่าชี้ได้ตรงจุดเลยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะหรือว่าตอนนี้ยังว่างยังว่างงานอยู่ท่านก็สามารถเอ่อเข้ามาสมัครแล้วก็มาเรียนธุรกิจที่รวยด้วย YouTube ได้นะคะอย่างเช่นเอ่อเพื่อนๆอาจจะถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวที่ตัวเองไปแล้วก็มาโพสต์ลงอันนั้นก็สามารถทำให้เป็นรายได้ได้ค่ะ
สวัสดีครับเปล่งวุฒิเปล่งปลั่งครับ ตอนนี้ทำเรื่องของรายการทีวี แล้วก็ทำโฆษณา อาจจะมีส่วนอีเวนต์นิดๆหน่อยๆนะฮะ ดีใจมากครับที่วันนี้ได้มาอบรมหลักสูตร YouTube Partner ครับ เอ่อจริงๆแล้วส่วนตัวเองไม่เคยมีความรู้ทางด้านนี้นะฮะ ได้แต่ดู แล้วก็ วันนี้ถือโอกาสดีมากฮะ ได้รู้อะไรเยอะ เยอะมาก เห็นช่องทางหลายๆช่องทางนะฮะ ก็ก็อยาก อยากจะเชิญชวนนะฮะในคราวต่อๆไปนะฮะในคราวต่อๆไปถ้ามีโอกาสฮะ ผมว่าน่าสนใจมาก ควรมากๆมากๆเลยนะครับผมว่าช่องทางนี้ คุณเท่านั้นแหละฮะที่จะรู้ถ้าไม่ได้มาก็ผมว่าจบ <laughs> ไม่มีทางไม่มีทางบอกคุณได้ ถ้าคุณไม่มา
สวัสดีค่ะอนัญญาพันเมฆนะคะบีนะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องงานอีเวนต์แล้วก็มีค่ายเพลงเล็กๆชื่อ Morning Stranger ค่ะเอ่อได้ข้อมูลอย่างมากนะคะเรื่องที่จะทำธุรกิจบน YouTube ทั้งที่เราก็รู้จัก YouTube กันมานานแล้วแต่ว่าเราเอ่อเพิ่งมาเจอช่องทางที่ว่าเราจะหาเงินได้อย่างไรแล้วก็ technician ต่างๆในการเข้าไปบริหารงานบน YouTube วันนี้ดีมากค่ะขอบคุณต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยแล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยที่ให้คำแนะนำทุกขั้นตอนค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ ธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นขายสินค้าเออคืออาจจะไม่ได้เป็นกิจกรรมเรื่องเพลงอย่างเดียวนะคะขายสินค้าหรืออะไรต่างๆก็ตามที่มันเป็นความรู้ที่สามารถอัปโหลดลงบน YouTube ได้เนี่ยทุกตัวเนี่ยในประเทศนี้หาสตังค์ได้หมดจากบน YouTube นะคะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะว่ามันเป็นหลักสูตรที่ดีมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชราลัยพระศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท Advanced Cyber Management ซึ่งเราทำธุรกิจในเรื่องของการให้บริการซอฟต์แวร์ด้าน mobile ให้กับ ธุรกิจด้านทีวี แล้วก็ในส่วนของกลุ่ม Content Download on Mobile แล้วก็แอปพลิเคชันค่ะสำหรับการเรียนการสอนวันนี้กับอาจารย์สัตพลนะคะ ได้ความรู้มากๆเลยค่ะสำหรับ คนที่ไม่มีพื้นฐานในด้านคอมพิวเตอร์หรือด้านสื่อโซเชียลมีเดียก็ไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้เรียนมีความเข้าใจค่ะ ทีมงาน support อาหารอร่อยค่ะ สำหรับการเรียนวันนี้นะคะ เราก็คิดว่าเราจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปต่อยอดในเรื่องของเอ่อการทำ marketing ในเรื่องของการทำการตลาดในส่วนของธุรกิจและบริการของบริษัทให้เราได้ต่อยอด แล้วก็มีการบริการที่ดีให้กับลูกค้าในอนาคตค่ะ สำหรับทุกๆท่านนะคะที่ยังไม่ได้ทราบข่าวในเรื่องของ YouTube ที่เพิ่งเปิดให้บริการในประเทศไทยนะคะรีบๆเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเรียนแล้วก็มาศึกษานะคะ เพราะว่าในส่วนของเอ่อการเรียนรู้ในด้าน YouTube เนี่ยช่วยในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับทุกๆท่าน ยังไงรีบเข้ามานะคะ ทีมงานการบริการอาจารย์สอนยอดเยี่ยมค่ะ ให้สิบเต็มเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับนะครับสำหรับเสียงจากผู้ที่เข้ารับการอบรมนะครับท่านเองก็เช่นเดียวกันอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้พลาดไปนะครับหลายๆท่านจะแปลกใจเมื่อได้มีโอกาสมารับรู้มาเรียนรู้ว่า YouTube นั้นสามารถทำเงินได้นะครับรีบลงทะเบียนนะครับมาที่ช่องทางด้านล่างของเราหรือติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์มือถือ สำหรับเรื่องราวของ YouTube นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายพรุ่งนี้ผมจะมาแบ่งปันเครื่องมือทางการตลาดตัวใหม่อีกตัวหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องสนใจแน่นอนเลยนะครับนอกจากนี้นะครับท่านยังสามารถติดตามเราได้ย้อนหลังนะครับในช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ Facebook Twitter ไอ จี และ YouTube Channel ครับผมวันนี้ผมสัตพลในช่วง Expert Online ต้องไปแล้วครับแล้วพบกันในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ